นำกัน มามาน้ำปลาแดกอืมหอมทุกคน ยัวๆเนาะมาอืมแซ่บได้ยังกินแรงแล้วเนาะพากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ทุกคนเด้อส้มแซ่บอืมอืมขออนุญาตย้ายกล้องเนาะมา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 กินมะม่วงกันมะม่วงซื้อมาแต่ร้านนั้นเขมรเนาะร้านเอเชียอ๋อได้ยังกินแลงกินง่ายเนาะอยู่บ้านเราเมืองไทยเมืองลาวนอนแล้วเด้ป่านนี้เป็นกลางคืนแล้วเนาะอืมส้มส้มอ้าวมาเด้อมาเด้อมากินมักมักส้มนำกันเนาะกินหลายคนแซ่บไผมาเด้มีคนมาพี่น้องเลยหอมอืมหอมอืมปลาแดกข้าวคั่วใส่ผักเห็ดแห้งเนาะอืมอืมกินเพื่อดิพี่น้องอืมมามาพี่น้องปลากินเพื่อเด้ออืมอืมคนหน้าแตกตาซื่นกลับบ้านเลยอะอืมปลากินเถอะอื้อคำใหญ่ๆอืมมันสิกินกินเพื่อมาเด้อเอ้ยแอนมาเด้อไอ้นก มาเด้อไอ้หนูนามาเด้อพี่นุชมาเด้อพี่นัทมาเด้อดีเลศมาเด้อพี่อนันต์มาเด้อมาทุกคน มากินน้ำป่าเด้อมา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 กินน้ำป่าป่าสิกินเพื่อ อืมอืมมาเด้อยายม่วนมาเด้อทุกคน มาเด้อกอบการ มาเด้อไซ มาเด้อเพชร มาเด้อมากินนำเอื้อยเด้อครับแซ่บอืมอร่อย มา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 กินนำกันเว้ย ตัวนี้ลงลงลง เป็นจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยมือสิบ่เหม็นบ่มามาบ้านเราเนาะมะม่วงสดๆเนาะกินฮอดตอนยังน้อยตำแต่งแต่งแจ่วเกลือแต่งแจ่วปลาแดกอืมปีนขึ้นถึงต้นไม้พู้นกินอยู่ถึงต้นไม้พู้นพี่น้องเอ้ยชอบกินอืมครับอืมส้มเออ มะม่วงมะม่วงซื้อมาก็อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องจักแห้วหน่อยหนึ่งแต่ก็ยังแซ่บอยู่เนาะเพราะว่าอยู่นี่มันซอกหายากพี่น้องเอ้ยแห้วก็กินตามแห้วเนาะพี่น้องเอ้ยเฮาแซ่บอยู่กินไปกินมาก็อิ่มได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยโอเค คลิปนี้ป่าก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะขอบใจเด้อหมดทุกคนที่ให้กำลังใจเนาะที่ขอบใจสำหรับที่ว่ามามารับชมเนาะก่อนนั้นจบคลิปก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe เนาะเป็นอะไรก็คอมเมนต์ทางลุ่มเนาะให้ป่าเพื่อมีป่ามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเค ขอบใจหมดทุกคนหลายๆบายพบกันใหม่ภายในคลิปหน้าเนาะ